ครับสัปดาห์นี้ผมอยู่กันกับที่ Tenacity Country Club นะครับกับหนึ่งตำนานกอล์ฟไทยนะบริษัทกอล์ฟไทยนะครับเป็นทั้งเจ้าของ Guinness World Record ด้วยนะครับเป็นทั้งคุณครูสอนเด็กรุ่นใหม่ด้วยรวมถึงตัวเองด้วยนะครับที่คว้าแชมป์อย่างมากมายเยอะแยะมากมายนะครับโปรโจ๊ก ชัพชัย นิราศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โจ๊กครับ
ครับ
ผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักพี่โจ๊กมากขึ้นอย่างที่ผมรู้จักบ้าง
ได้ครับยินดีครับ
โอเคในด้านของกอล์ฟอย่างเดียว
ครับผม
<laughs> บอกก่อนพี่โจ๊กครับถ้าเกิดผมจะพูดถึงในหน้าบริษัทกอล์ฟไทยเนี่ยชื่อโปรธงชัยชื่อโปรธรรมนูญโปรประหยัดหรือโปรถาวร
ครับ
อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ผมเชื่อว่าอีกชื่อหนึ่งที่คนไทยจะรู้จักก็คือชื่อของพี่โจ๊ก ชัพชัย นิราศ
ครับผม
แน่นอนอาจจะเป็นของรุ่นคุณพ่อมาก่อนคุณพ่อพี่โจ๊กมาก่อนด้วย
ครับ ใช่ครับ
ต่อพี่โจ๊กเนี่ยจะมี character ค่อนข้างชัดเจนคือเป็นนักกอล์ฟที่ชอบเล่นเกมบุก ชอบ
ครับ
มีเรื่องของพละกำลังเรื่องของการตีไกลเป็นสีสันในวงการกอล์ฟ
ครับ ครับ
ตลอดมาครับพี่โจ๊กตลอดทางอาชีพมาถึงณวินาทีเนี่ย ถ้าขอ description สั้นๆว่าชัพชัย นิราศคือใครอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
โอเคชัพชัยนิราศนะคือเดิมทีอะ ผมเริ่มเล่นในทัวร์ตอนปี 2005 เนาะ
ครับ
ก็เริ่มเล่นในทัวร์เอเชียนทัวร์ตอนปี 2005 แล้วก็ คนเริ่มรู้จักเมื่อตอน กลางปี 2005 เอเชียนทัวร์ปีแรกผมไปจบที่ 2 ที่ไต้หวัน
ครับ
นะครับตอนนั้นออกข่าวคนก็เริ่มแบบใครนะชัพชัย
อืม
คราวนี้พอเสร็จปุ๊บจบจากไต้หวันนะผมไปเล่นที่สิงคโปร์แมตช์ใหญ่บายเคนะครับ5 ล้านเหรียญปีนั้นก็ปีแรกแล้วก็เหมือนแบบน้องใหม่อะ
ครับ
Rookie of the Year อะไรเงี้ยจบวันแรกก็ขึ้นไป4
อืม
under ก็เหมือนขึ้นไปเป็น leaderboard เลยเขาก็เริ่มรู้จักมากขึ้น
ครับ
แล้วก็บวกกับตรงที่ว่า ตอนอายุ 15 นั่งรถไฟ ไปแข่ง Longest Drive
โอ้
นั่นอ่ะออกจากพิษโลกตอนประมาณ5 ทุ่มไปถึงกรุงเทพตี 5:30แล้วก็ไปนอนในล็อกเกอร์ นั่นแหละครับก็คนก็เริ่มรู้จักแต่ตั้งแต่นั้นมาเลยแล้วบวกกับมาเล่นในเอเชียนทัวร์ด้วยก็ยิ่งคนยิ่งเริ่มรู้จักเข้าไปใหญ่
อืม
เล่นอยู่เอเชียนทัวร์ประมาณ2 ปีก็บวกกับเรารูปร่างค่อนข้างใหญ่เนาะ
ครับ
เดินคล้ายๆคิงคองก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่แอนที่น่าจะรู้จักนะพี่แอน
พี่แอนรู้จักครับ
ใช่ใช่เขาก็เห็นว่าเฮ้ย แม่งอยู่แม่งตัวใหญ่ว่ะดำว่ะแล้วแบบผมยาวน่ะเลยตั้งชื่อให้ว่าคิงคอง
เป็นฉายาเลย
ก็เลยเป็นฉายาคิงคองตั้งแต่นั้นมาเลยครับ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับการได้รับฉายานี้ฮะ
ก็รู้สึกดีใจมันเหมือนเป็น character ตัวเราด้วยนะก็เลยมาแบบมี
อืม
nickname
อืมอืม
นั่นน่ะก็เลยก็ดีใจได้แบบมี nickname เป็นของตัวเองคิงคองไปไหนใครๆก็เรียกว่าคิงคองคิงคองคิงคองก็รู้สึกโอเคครับ
<chuckles>
happy
ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่โจ๊กย้อนไปถึงเรื่องที่พี่โจ๊กเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่านั่งรถไฟเข้ามาในกรุงเทพแข่งตีไกลรายการหนึ่งซึ่งก็ได้ระยะที่ดีด้วยและได้ที่หนึ่งในรายการนั้นด้วย
ครับ ใช่ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นอายุ15นั่งรถไฟมาคนเดียวถือไม้กอล์ฟมา driver อันเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ผมไปกับพี่ชายผมอีกคนนึงใช่แล้วเขาก็ตีกอล์ฟด้วยกัน
พี่ชา ครับ
นะครับแล้วก็เท่คิดสภาพดูนะแบบไปถึงตอนตี 5:30แล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหนนะ first
อืม
in Bangkok เลยอ่ะ
<chuckles>
ก็ไปนอนในล็อกเกอร์นอนเก้าอี้ยาวๆแล้วนอนท่าเนี้ยนอนกอด
<chuckles>
ไม้กอล์ฟในล็อกเกอร์ผมก็มีความรู้สึกว่าเรานอนอยู่หน้าล็อกเกอร์แล้วคนก็เดินเข้าไปเข้ามา
อา
เข้าออกตลอดเวลา
อืม
เดินเข้าออกเราก็ รู้สึกแบบเฮ้ยถูกที่เปล่าวะเนี่ยนอนถูกที่หรือเปล่าวะแต่ก็มันมีที่เดียวที่ให้เรานอน
อืม
ก็นอนสองคนกับพี่เขา
อืม
พอตอนประมาณ8 โมงแล้วก็ออกไปยืนวอร์มซ้อมลงซ้อมได้แล้วก็ไปแข่ง
อืมอืม
นั่นแหละครับ พอแข่งเสร็จปุ๊บก็มีพี่ชายที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วเขาก็มารับ
ครับ อืม
แล้วก็ไปหาข้าวกินอะไรกินแล้วก็นั่งรถไฟกลับตอน3 ทุ่ม
อืม
กลับพิษณุโลก
มัน ก็เริ่มเป็นข่าวขึ้นมาก็คือมาเช้ากับเย็นตอนนั้นเลยแล้วก็
ใช่ใช่ แล้วบวกกับตรงที่ว่าใช้ก้าน Trident
โอ้
ก้าน Trident มันเป็นคล้ายๆก้าน Callaway อะ
อา
แต่มันเขียนว่า Trident แล้วหัว
ไทเดนก็คือ Callaway ที่ทำเหมือน Callaway
ทำเหมือนอะไรประมาณนั้นใช่ใช่แล้วก็บวกกับเป็นหัว
จำได้ <chuckles>
Acer เพราะว่าที่ผมได้มานะคือผมไปเล่นแมตช์ Junior World เนาะ
ครับ
ไปเล่นแมตช์ Junior World เสร็จผมก็ซื้อหัว Acer นั้นกลับมาเป็น Acer ไทเทเนียม
อืม อืม
ผมก็ซื้อกลับมาแล้วก็มาถอดเองประกอบเอง
ทำเอง
ทำเองเพราะว่าหัว
<chuckles>
Acer ตอนนั้นน่ะมันใส่มากับก้านกาฟลอยสีแดงสมัยเมื่อประมาณ 20-30
อ๋อจำได้เลือดหมูเลือดหมูจำได้
ก็มาถอดรู้สึกมันหนักพอหนักเสร็จพ่อก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากตีไกลอ่ะต้องก้าน47
อืม
นิ้ว
อืม
ผมก็เลยเอาก้านอ่ะ Trident ใส่ แล้วด้วยความที่ถอดนะสมัยก่อนมันอุปกรณ์เราก็ไม่รู้อย่างเดียวคือไม่รู้ว่าตั้งน้ำต้มน้ำร้อนๆแล้วก็เอาไม้แช่ลงไปแล้วก็บิดออกก็ทำ
อา บิด <chuckles>
ก็บิดกับพ่อสองคน
อืม
แล้วก็เอาก้าน Trident ใส่พอใส่เสร็จก้านมันยาวแล้วมันก็อ่อนผมก็เอาก๊อตเทปพัน
นี่คือใช้เทปพัน
ใช่ใช้เทปพันก้าน
เพื่อให้มันกระด้างขึ้น
ใช่เพื่อให้มันแข็งขึ้นประมาณนั้นน่ะ
โอ้โฮเดี๋ยวนะตอนเนี้ยถ้าเกิดเรานึกถึงเทคโนโลยีสมัยนี้ที่มีก้านออกมาให้เลือกเยอะแยะมากมาย kick point ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นถ้าพันอย่างงี้
ใช่เดี๋ยวนี้ มัน ใช่
kick point ตรงไหนไม่รู้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันแต่เพียงเรารู้ว่าคือกอล์ฟบ้านนอกอ่ะผมบอกเลยคือเราเป็นกอล์ฟอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างคือมันก็
<chuckles> อืมๆๆ ครับ
สู้ในกรุงเทพไม่ได้อยู่แล้วเนาะอันนี้ด้วยความที่แบบเฮ้ยเอาเฉพาะหน้าไปก่อน
ครับ อืม อืม
แล้วก็พัน โมกันเสร็จโมกับพ่อเสร็จปุ๊บพ่อเขาก็เรียกไปดูเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบแอบดูเวลาพ่อเขาแบบทำอุปกรณ์กอล์ฟอย่างเงี้ยเวลาบางทีเขากลับมาจากสอนกอล์ฟเขาก็ไม่รู้ทำอะไรก็ต้มน้ำต้องเอาไม้ไปแช่พอแช่พอน้ำเดือดปุ๊บกามก็เริ่มก็บิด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 ออกแล้วก็ซื้อกาวอินบ็อกซี่มา
อา บิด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  อืม อา
แล้วก็มาผสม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 แล้วก็มาใส่นั่นแหละแล้วก็แช่ไว้กับพ่อทำกับพ่อสองคนสมัยก่อน
อืม
นั่นแหละพอประกอบเสร็จก็พัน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 เสร็จพ่อก็เลยถามว่าพร้อมไหมที่จะไปแข่งพร้อมพ่อไปแล้วไปคืนนั้นเลย แล้วก็ไปตีนั่นนะครับ
<chuckles> โอ้โฮจนเป็นหนึ่งชื่อในหน้าข่าวขึ้นมาเลย
เนี่ย ใช่ครับ
เพราะในระยะตอนนั้นคือ300เท่าไรครับพี่
320
220สมัยนั้นนี่คือไม่ใช่เรื่องปกติแล้วไม่ได้เหมือนตอนนี้
ใช่ ไม่ได้เหมือนตอนนี้คือผมว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติคือแบบ drive carry 300 310ผมว่าเป็นเรื่องปกติแต่สมัยนั้นคือแบบโอ้โหมัน
อืม 20 ปีที่แล้วเลย
20 ปีผมว่ากว่ามั้งตอนนั้นผมอายุ15ตอนนี้ผม39แล้วอะ
โอ้โอเค
นั่นน่ะ
24
24 ปีมีแน่นั่นนะครับ
โอ้โหนี่คือ character ของต้องย้อนมองย้อนไปเรื่องของเทคโนโลยีสมัยนั้นด้วย
ใช่
อุปกรณ์ทุกอย่างสมัยนั้นแต่ว่าได้ระยะเหมือนสมัยนี้อยู่
เหมือนสมัยนี้
ตอนนี้แต่ว่าเด็กตอนนี้ก็คือทุกอย่างง่ายขึ้นละด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรก็ตาม
ทุกอย่างผมว่าเทคโนโลยีทุกอย่างมันง่ายขึ้นมันมีหัวอย่างหัวไม้มีค่า CG เวลา
อืม
เราตีไม่โดนมันปรับได้หมดทำให้เราตีผิดพลาดได้น้อยลงขึ้นกว่าเก่า
ปรับได้หมดเลย อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราโดนไม่อย่างเมื่อก่อนถ้ามันไม่โดน
ครับ
sweet spot คือมันไปเลย
อืมอืม
แต่พอเดี๋ยวนี้ถ้ามันไม่โดนอย่างน้อยหัวไม้ก้านมันยังมีเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมถูกต้อง
ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนี้พอพูดถึงประเด็นนี้เลยพี่พูดถึง gen สมัยนี้เนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้พี่โจ๊กนอกจากเป็น
อือฮึ
นัก player คนหนึ่งแล้วด้วยเป็นนักกอล์ฟตีไกลมี character แล้วด้วยตอนนี้ประสบการณ์ของพี่โจ๊กหล่อหลอมทำให้เรารู้สึกว่าพร้อมที่จะปลูกเรียกว่าผ่องถ่ายถึงรุ่นต่อๆไปใน generation ใหม่
ครับ
พี่โจ๊กมีโรงเรียนที่พิษณุโลกด้วย
คือตอนเนี้ยผมก็บอกตรงๆเนาะก็อาจจะต้องหยุดก่อนเพราะว่าคือถ้าย้อนเวลาไปเมื่อ3
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยโควิด นะพอโควิดคราวนี้แมตช์มันไม่มีในต่างประเทศ
อืม ครับ
ก็เมืองไทยก็หยุดเหมือนกัน
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยคุยกับพ่อว่าจะทำอะไรดีก็ช่วงว่างผมก็เลย
อืม
ทำ อาชีพเสริมก็คือสอนถ่ายทอดวิชาให้กับพวกเด็กๆถ่ายทอดคือจากสิ่งที่เราได้ไปประสบการณ์จริง
อืม ครับ
นะครับที่เรา on course มาเราเห็น ที่เราเจอมาแต่ละลูก
รอบโลกเนี่ยที่เจอมาอืม
ใช่ครับก็มาถ่ายทอดให้พวกเด็กๆมาส่วนมากเนี่ยคือเราเป็นแค่ความคิดเขามากกว่า
ครับ อืม
เราบอกความคิดวิธีการเล่น
อืม
นั่นครับให้เขาว่าเฮ้ยอีกหน่อย you จะต้องเจอลูกแบบนี้นะ you จะต้องเล่นแบบนี้นะ
อืม อืม
ทำอะไรให้มันผิดพลาดแล้วให้มันได้น้อยที่สุดอ่ะ
อืม
นั่นแหละครับ
แต่พี่เชื่อไหมว่าสิ่งที่พี่พูดมาเมื่อสักครู่เรื่องของความคิดเรื่องของสิ่งที่เขาจะต้องเจอในอนาคตเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่สิ่งที่เขาหาสามารถซื้อได้ตามโรงเรียนสอนกอล์ฟทั่วๆไป กอล์ฟ
Google มันให้ความรู้เรานะแต่ว่า
อืม
Google มันไม่สามารถให้ประสบการณ์เราได้
ถูกต้องหรือว่ากอล์ฟ
ใช่
instructor ทั่วๆไปที่ยืนสอนบางทีเขาก็บอกตรงจุดนี้ไม่ได้เลยพี่ผมบอกเลยเพราะว่านักกอล์ฟส่วนใหญ่แน่นอนว่ายิ่งเยาวชนเขาคงเห็นไอดอลเห็นแบบอย่างในอนาคตที่เขาอยากจะเป็นอยู่
ครับ ใช่ๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ เราก็บอก
อ่า
ความคิดเขา
อืม
ถ้าเรามาเจอลูกอย่างเงี้ยมันจะมีความคิดที่แบบเฮ้ยตื่นเต้นนะเราต้องควบคุมยังไงควบคุมระบบหายใจยังไงลูกนี้เวลาเราเจอ
ครับ อืม อืม
pressure เนี่ยเราเล่นเราตามอยู่หรือว่าเรานำอยู่เราจะเล่นยังไงเราก็บอกความคิดฝึกวิธีคิดเขา
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าณวันเนี้ยที่เราสอนเขาไปเขาอาจจะลืม
อืม
แต่ผมเชื่อว่าอีก5 ปีอีก10 ปีคำพูดที่เราสอนเขาไป สักวันมันจะย้อนกลับมาหาตัวเขาแล้วทำให้เขาคิดถึงคำพูดเรา
อืมอืม
ผมเชื่อแบบนั้น
อืม
นั่นแหละครับ
นั่นเป็นข้อดีมากๆเลยพี่ของเด็กสมัยใหม่ที่เรามี mentor ที่มีประสบการณ์ขนาดนี้มาอบรมให้เราฟังเพราะว่าผมเชื่อว่าระยะเวลาที่พี่ใช้มาตลอดชีวิตในการไปถึงจุดนั้นน่ะ
ครับ ครับ
กับเด็กรุ่นใหม่อะเขาจะใช้เวลากันน้อยลงเยอะมากๆเลยเพราะพี่ร่นเวลาให้เขา
ใช่ ครับ
อืมพี่ว่าจุดหนึ่งครับพี่ที่สำคัญที่สุดต่อนักกอล์ฟสมัยใหม่เลยที่น่าจะต้องคำนึงถึงคืออะไรถ้าเกิดอยากไปถึงจุดนั้น
ผมว่าร่างกาย
อืม
เนี่ยสำคัญร่างกายต้องแข็งแรงนะ
ครับ
ผมว่าสมัยเนี้ยคือ ถ้าเทียบกับเมื่อ 20 ปีที่แล้วอ่ะ โหเหนื่อยนะ 20 ปีแล้วคือต้องซ้อมโภชนาการนู่นนี่มันไม่เท่ากับณปัจจุบัน
อืม ครับ
ถูกไหมเท่ณปัจจุบัน1อุปกรณ์ก่อน
อืม
อุปกรณ์ลูกกอล์ฟถูกไหมครับโภชนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาความคิดทุกอย่างมันแทบจะพร้อมหมดเลยอ่ะ
อืม อืม
ถูกไหมครับสำคัญสุดคือร่างกาย
อืม
ผมว่าถ้า เดี๋ยวนี้300อย่างที่ผมบอกอ่ะ300เนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบ easy มากในการเหมือนก็เรื่องปกติในทัวร์ไปแล้ว
เหมือนกับปกติในทัวร์ไปแล้ว อืมอืม
ถ้าคุณทำร่างกายให้แข็งแรงหมั่นดูแลรักษาสุขภาพร่างกายออกกำลังกายผมว่า คุณอยู่ในทัวร์ได้นานแน่นอนแล้วเล่นได้ยาวเลยแน่นอน
อืม อืมอืม
นั่นแหละจะทำยังไงอ่ะให้มันอยู่ในทัวร์ อย่างเราเป็นกอล์ฟอาชีพเนาะเท่เนาะเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันคงระดับ
ครับ ยืนระยะ
ยืนระยะให้มันอยู่ได้นานที่สุดถึงเราจะไม่ได้แชมป์ยังไงก็ช่างแต่ขอให้มัน
อืม ครับ
ยืนระยะแล้วเลี้ยงชีพของเราไปให้มัน
อืมอืม
ได้ยาวนานที่สุด
เพราะมันคืออาชีพนักกอล์ฟอาชีพคืออาชีพ
ตรงนี้ ใช่มันต้องหาวิธีเสริมมาเรื่อยมันไม่มีวันจบมันต้องหามาเรื่อยๆครับหาเทคนิคหาข้อมูลหาความรู้เสริมกับตัวเราเรื่อยๆจะทำไงให้มันยืนระยะได้นานที่สุด
หนึ่ง ครับ อืม
ร่างกายเราก็ ถูกไหมครับเวลามันไม่รอเราอยู่แล้วอ่ะเราต้องทำเราอยากทำแล้วเราทำ
อืม อืม อืมต้อง maintain ให้ใช้ได้งานที่สุดด้วย
ต้อง maintain ใช่อย่างของผมอ่ะอย่างผมบอกเลยว่าช่วงโควิด3 ปีอะเนาะ ผมก็ซ้อมกอล์ฟน้อยลง
ครับ
นะครับผมก็มาสอนเด็กๆถ่ายทอดวิชาให้พวกเด็กๆพอหลังจาก3 ปีมาเนี่ย ผมก็เริ่มมาแบบรู้สึกเฮ้ย แบบแมตช์ใหญ่มันเยอะขึ้นเงินมันเยอะขึ้นเงินมันเยอะ
อืม อืม อืม
ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราก็ไม่รู้จะไปทำตอนไหนละเวลามันก็ไม่รอเรา
อืม ครับ
เรานึกอยากจะทำเราอยากจะศักยภาพเรายังได้อยู่เรายังศรัทธาตัวเองอยู่อะ
อืม
ระยะเรายังได้ช็อตเรายังได้ เพราะฉะนั้นทำไมเราจะ ทำไม่ได้ใช่
ไป ต่อไม่ได้อืม
เราต้องทำถ้าเราทำมันถึงจะไปต่อได้
อืม
ถ้าเรามัวคิดว่าเฮ้ยจะเอาเงินเอาเงิน เราถ้าเราไม่ทำอ่ะมันคือความฝัน
อืมอืม
เพราะนั้นเราต้องลงมือทำก่อนแล้วเดี๋ยวความฝันก็จะตามมา
อืมผมเห็นด้วยมากๆเลยพี่ จริงๆเด็กเด็กรุ่นใหม่ที่ฟังอยู่ตอนนี้ผมอยากให้มองถึงจุด พวกนี้เยอะๆเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่าเขาหาไม่ได้ถ้าไม่ได้เจอกับคนคนนั้นจริงๆที่จะบอกเราได้ถึงข้อมูลเท็จจริงตรงนั้น
ใช่ ครับ ครับ
บอกได้ถึงขนาดว่าถ้าเกิดอยู่เจอสถานการณ์แบบนี้คนในหัวคุณจะคิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ใช่
ผมเขานึกไม่ออกกันแน่นอนพี่ที่มองในภาวะการแข่งขันจริง
เขานึกไม่ออกแน่นอนใช่ครับ ใช่
นี่จุดนี้สำคัญแล้วหลังกล้องพี่ยกตัวอย่างหนึ่งเรื่องของร่างกายที่ผมเห็นชัดมากก็คือพี่ mention ปีเตอร์ยูไลขึ้นมา
อืม
ช็อตนั้นคือเรารู้อยู่แล้วครับว่าปีเตอร์ยูไลเป็นนักกอล์ฟที่ไม่ได้ตัวใหญ่
ใช่ผมไปออกเขานะล่าสุดผมไปออกเขาที่แมตช์ที่สิงคโปร์อ่ะ
อาจผอมๆแห้งๆครับ
แล้วรู้สึกแบบ เขาตีกอล์ฟแบบ easy มาก
อืม
เนี่ย easy มากคือแบบโหเขาแข็งแรงเนาะแล้วก็แบบกลับมามองตัวเราโห ให้เราแบบ รู้เลยว่าเราจบที่สิงคโปร์เราต้องมาทำอะไรทำร่างกายฝึกความคิดจิตต้องแข็งเราต้องทำอะไร
อืม อืม
คุยกับโค้ชเราตอนนี้ผมก็มา
ครับ
work กับโค้ชค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝึกความคิดแล้วแบบ
อืม
ในสิ่งที่โค้ชก็สอนมาเนี่ยแล้วเราก็มามองดูที่ปีเตอร์ยูไล
ครับ
มันก็ใกล้เคียงกับความจริงมากวันนั้นเราก็ต้องกลับมาทำ
อืม อืม
เนี่ยครับ
Gen ใหม่ gen ใหม่ใช้เวลาน้อยทุกอย่างมีพร้อมหมดโค้ชฟิตเนสโค้ชโภชนาการหรือว่า
ใช่
สวิงอะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวเลขบ่งบอกชัดเจนว่าคุณต้องควรโฟกัสที่จุดไหนเพื่อให้คุณพัฒนาได้เร็วที่สุด
ถูกต้องครับ
ซึ่งเมื่อก่อน20กว่าปีที่แล้วพี่โจ๊กไม่ได้มีพวกนี้ทุกอย่างตาม feel ตาม
ไม่มีเลยผมบอก ตาม feel ล้วนๆ
ตำราที่เขาว่ากันว่าหมดเลย
ใช่ ถูกแล้วบวกกับว่าคืออย่างผมมาโชคดีที่ว่าคือผมเล่นกีฬามาเนาะผมเล่นบาสเกตบอลมาเล่นฟุตบอลมาแล้วมาแบบบวกกับความแข็งแรงในตัวเราอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็เลยนั่นคือข้อดีที่จะมาใช้กับกอล์ฟได้
อืม ครับ อืม ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้าณปัจจุบันอ่ะคือ มันต้องเสริมฟิตเนสเข้ามาช่วย
อืมอืมอืม
ตรงนี้ครับ เนี่ยโยคะสำคัญนะ
จริงๆก็หลงจะพูดเลยพิลาทิสโยคะเนี่ยที่ทุกวันนี้เล่นกันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่นั่นสำคัญต่อกล้ามเนื้อมัดเล็กมากๆเลย
ใช่ ถูก เนี่ยตอนนี้ผมก็เริ่มพยายามมาคุยกับ โค้ชผมโปรเบียร์
ครับ
ผมตอนนี้ผมก็มา work กันประมาณ 4-5 เดือนละ
ครับ
ทุกอย่างผลงานก็ดีขึ้นคราวนี้เขาจะเห็นผมค่อนข้างตัวใหญ่เนาะเขาอยากให้ผมไปทางเรื่องโยคะมากกว่า
อืม อืม
คือเราป้องกันอาการบาดเจ็บ
อืมอืม
เขาอยากให้ผมเขาห่วงผมเรื่องนี้มากกว่า
ครับ
ก็เลยพยายามที่จะมา work กันเรื่องตรงนี้มากกว่า
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือ เนี่ยเทคโนโลยีสมัยนี้บ่งบอกข้อมูลเพื่อให้พี่ยืนระยะได้นานขึ้นนี่คือข้อมูลที่ดีของยุคนี้
ใช่ ครับ
ถ้าเกิดเราพูดถึงย้อนไปนิดนึงพูดถึงตัวเลขที่ทุกคนรู้ดี32 under par
อือฮึ
ณวันนั้นพี่ณวันนั้นรู้สึกไงบ้างในแต่ละวันที่พี่ตีกอล์ฟออกไปเนี่ย
ณวันนั้นเหรอครับเอาจริงๆนะอย่างวันแรกอะคือ เราไม่ได้โฟกัส ว่าเราตีมากี่เบอร์ดี้แล้วเรา work กับแคดดี้อย่างเดียวเราคุย
ครับ อืม
เราทำงานเราเล่น shot by shot อย่างเดียวคุยกับแคดดี้ว่าจะต้องตีช็อตหนึ่งตีอะไร
อืม
ท้ายสุดแล้วผมยกเครดิตให้เรื่อง putt มากกว่า week นั้นคือ putt ค่อนข้างดีมาก
ครับ
นะแล้วบวกกับช่วงนั้นผมเล่นที่ยุโรปด้วยแล้วกลับมาเอเชียทุกอย่างมันก็เลยแบบมันง่าย
อืม อืม
ช็อตช่วงนั้นกำลังแบบค่อนข้างโอเคเลย
อืม
นะครับแล้ว week นั้นทุกอย่างมัน putt ดีหมด
อืมเข้าทางตามที่คิดหมด
เนี่ย เข้าแก๊ปหมดทุกอย่างเลยครับ
อืม
นั่นครับ
จบวีคนั้นครับ4โลกชัพชัย นิราศ32 under par
10 under 10 under แล้วก็7 7 10 under 10 under 7 under 5 under
ผม
ไม่มี eagle ครับ
ไม่มีก็เบอร์ดี้ล้วนๆ
3 36เบอร์ดี้4โบกี้ใช่4โบกี้นี่คือแบบบางทีเราอาจจะคุยกับแคดดี้นะเฮ้ยเราลองเล่นแบบนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับเรากลับมาจากเอเชียเนาะเราอยากจะลองช็อตอยากจะทำเพื่อที่ว่าเอาไปใช้ในแมตช์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะสมัยก่อนนะครับ
อืม อืม
ก็ลองคุยกับแคดดี้ผิดเป็นผิด
ครับ
นะครับเพราะเราคิดว่าเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราต้องพัฒนา
อืม
ขึ้นต่อไปอีกต่อไปอีกนะครับ
อืมอืม
นั่นแหละ
ตัวเลขตรงนั้นนะพี่ตอนนี้คือมันเป็นปรากฏการณ์ของวงการกอล์ฟโลก
ครับ
เลยเพราะมันคือเป็นในหน้าประวัติศาสตร์ Guinness Book
ครับ
โดยมีชื่อคนไทยก็คือชื่อพี่อยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
นั่นคือความภาคภูมิใจของคนไทยซึ่งทุกวันนี้พวกผมก็ยังยินดีกับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ตัวเลขนั้นอยู่ครับเพราะ
ทุกวันนี้ก็กลับมาซ้อมก็ คือ มันเหมือนทำให้เราแบบมีแรงมากขึ้นเนาะคนก็พูดแบบเราอยากทำ33
ครับ อืม
เราอยากจะทำ 33อยากบีบตัวเองขึ้นมา
บีบตัวเอง อืมอืม
อยากทำ33แล้วหา passion ที่แบบเฮ้ยจะทำไงให้กลับมาซ้อม เนี่ยอยากทำ3แล้วก็มายืนซ้อมยืนซ้อมยืนหาเทคนิค
อืม ครับ
หา อะไรที่มันเสริมที่มันตีให้มันได้ง่ายขึ้นเราบอกกันว่าเฮ้ย ถ้าเราอายุ50แล้วเนี่ยเราจะทำไงให้มันตีกอล์ฟได้ง่ายขึ้น
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอย่างธงชัยอ่ะ
อืม
เขาอายุ50เขาเล่นที่อเมริกาได้
อืม
ถูกไหมครับ
แสดงว่าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ต้องมีวิธีทำได้เหมือนกัน
เขาต้องทำได้เขาต้องมีวิธีทำได้เพราะอเมริกามันค่อนข้างแกร่ง
อืม ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าผมก็เคยได้ยินโปรบุญชูเล่าว่า นักกอล์ฟอเมริกา senior ผมว่าเขาบอกว่าระยะได้เนี่ยคือแทบจะ น้องๆ PGA ทัวร์
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยก็เลยอยากต้องหาอะไรเสริมที่เรียกว่าอนาคตทำให้มันเล่นได้ง่ายขึ้น
อืม อืมอืม อืมอืม
เหมาะกับเกมเราอะไรเงี้ยบาดเจ็บได้น้อยลง
อืม ครับ
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าผมจะพูดอย่างนี้ว่า พีคช่วงหนึ่งคือพี่พีคกันไปแล้วมีช่วงหนึ่งพี่หายไป
อืม
ช่วงนึงแล้วช่วงเนี้ยเป็นปรากฏที่พี่เริ่มกลับมา
เหมือนจะเริ่ม ใช่ครับ
เพราะปีที่แล้วพี่ได้1แชมป์แชมป์ร่วมกับพี่พรหมมีสวัสดิ์
ถูก พี่ผมใช่ใช่แชมป์กับผม
ที่เชียงใหม่ เพราะฉะนั้นมันเริ่มกลับเข้ารูปเข้ารอยขนาดไหนแล้วครับมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เกมกอล์ฟของพี่ทั้งหมดเลยภาพรวม
ถูก ตอนนี้เหรอผมมองดูว่าประมาณ 70-80%
อืม
นะครับ
ครับ
70% ตอนนี้เริ่มประกอบเริ่มเป็นร่างแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะไรมากขึ้นแล้วเริ่มกลับมาแข่งมา on tour
ครับ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเพียงแต่ว่าปีนี้บางแมตช์อาจจะยังไม่ไปได้ยังไปไม่เต็มตัวเพราะว่าคือเรายังประกอบ เรื่องสวิงยังไม่เต็มร่าง
ยังไม่เต็มร่าง อืม
นะครับคือถามว่าถ้าเต็มร่างแล้วมันจะ 100% ไหมมันไม่ 100% หรอก
ครับ
เพียงแต่เราออกไปแล้วอะออกไปแข่งต่างประเทศเราพร้อมที่จะต้องชนะ
อืม
ไม่ใช่ออกไปแล้วแบบคิดกังวล
ไปเข้าร่วม
ใช่ไม่ใช่ไปเข้าร่วม
อืม อืม
เราต้องไปเราพร้อมที่จะชนะทุกแมตช์
อืม
อย่างทุกวันนี้อย่างผมบอกเลยว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีที่แล้วอย่างเงี้ยปีแล้วมีแมตช์
อืม
เหมือนเราไปเข้าร่วม
อืม อืม
เหมือนเราไปเข้าร่วมดีไม่ดีเราไม่รู้ว่าอยู่ที่หน้างานก่อน
อืม
แต่พอมาปีนี้ต้นปีมาเนี่ยเราพร้อมที่จะ ไปชนะ
อืม
เราพร้อมที่จะไปชนะผมคิดว่าเนี่ยคือเรามาเต็มที่กับมันอ่ะ
อืม
ผม work กับโปรเบียนะครับที่เนี่ยที่ธนาเนี่ยนะครับมา4เดือนเต็มๆเช้ามายืนซ้อมมายืนชิปยืนพัตต์ตั้งแต่เช้า7
ครับ
โมงเช้าทำมา4เดือนมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
อืม
เริ่มมีอะไรที่มันแบบเห็นแล้วคิดว่าน่าจะไปได้ก็คุยกับโปร
ครับ อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
นี่คือสิ่งที่ผมว่าคนยุคผมหรือว่าเด็กไทยรุ่นใหม่กำลังรอการกลับมาของพี่อยู่เพราะว่ามันเริ่มเข้ารูปเข้าทางแล้ว
ครับ ใช่
ซึ่งในการต่อไปเดี๋ยวพี่จะมีเอเชียนทัวร์
ใช่ก็อย่างอายกได้อย่างง่ายๆเนาะ
ที่ไต้หวัน
คือก็นานเหมือนกันนะที่ผม3 ปี
ครับ
ผมไปเริ่มแมตช์แรกเลยที่อินโดผมก็ตี -7 รู้สึกเฮ้ย
อืม อืม
เราเหมือนเราเริ่มกลับมาแล้ววันแรก
อืม
แล้วมันทำได้อยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆเราคิดว่าเฮ้ยเรายังศรัทธาตัวเองเว้ยเรายังทำได้เรายังเชื่อมั่นตัวเอง
อา ครับ
ศักยภาพเรามี เราทุ่มเทกับมันเต็มที่ work กับโปรอะไรเงี้ยหาอะไรที่มันเสริมเรารู้สึกเรามั่นใจเราทำได้
อืมอืม อืม
โอเควันสุดท้ายอาจจะมีการตื่นเต้นเพราะว่าเราห่างเวทีเราห่างมันมานาน
ครับ ครับ
ที่เราจะขึ้นไปอยู่บน leaderboard
ครับ
นะครับแต่เพียงเราจะทำไงก็ได้ให้แบบ ให้มันผิดพลาดให้น้อยที่สุด
อืมอืม
ก็จบที่ 22 ก็ถือว่า happy ประทับใจ
อืม
นะครับโดยที่ว่ามันอยู่ leaderboard 3 วันแล้วเล่นแมตช์ใหญ่
ครับ อืม
พอแมตช์ต่อไปไปที่สิงคโปร์สิงคโปร์เป็นแมตช์ International Series มันก็ค่อนข้างใหญ่หน่อย
อืม ใหญ่อืม
ถูกไหมครับ คราวนี้เราจบที่ 10 ปลายๆยิ่ง happy ใหญ่เลยคราวนี้
อืม อืม
เฮ้ยเราทำได้ว่ะเราทำได้ สมแล้วกับที่แบบ ที่เรา ลงทุน
อืม
ทุ่มแรงกับมัน
ครับอืม
เนี่ยก็เลยรู้สึกเฮ้ยเรากลับมาได้นะ
อืมตอนนี้ passion กลับมาเต็มที่พร้อมกลับมาเป็น
เนี่ยครับ ใช่แล้วอย่างแมตช์ล่าสุด Thailand Open อย่างเงี้ยวันที่3ผมตี-8
อืม อืม
ซึ่งมันหายไปนานมาก
feel แบบนี้ใช่ไหมครับอืมอืมอืม
feel แบบนี้มันหายไปนานมาก อะไรอย่างเงี้ยครับเราคิดว่าเรายังทำได้แล้วเราบวกกับว่าเรายังได้เนี่ยระยะเรายังได้อยู่เพราะฉะนั้นเรากลับมาได้
อืม
รอวันอย่างเดียวรอวันที่เราจะกลับมาชนะเรากลับ มาสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้งนึง
ครับอืม
เราตัดทุกอย่างต่อไปนี้เราอายุ39แล้วอ่ะ เราต้องทำไงให้มันเหมือนแบบ เฮ้ยต้องไปเราต้องชนะไปเราต้องชนะไปต้องชนะตรงเนี้ย
ผมว่าข้อนี้สำคัญมากสำคัญมากต่อนักกอล์ฟอาชีพรุ่นใหม่ๆที่ฟังวันนี้ด้วยนะเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนตอนนี้การเป็นนักกอล์ฟอาชีพทุกคน
ครับ
turn pro โอเคเมื่อก่อนนี้มันอาจจะดูไม่ยากมากนะเพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎละในการ
เปลี่ยนกฎแล้วใช่ใช่ใช่
พอคุณเป็นนักกอล์ฟอาชีพปั๊บคุณก็อยากเข้าร่วมการแข่งขันอาชีพเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ทำไงให้ผ่าน cut line พอได้เงินไปเรื่อยๆแต่ผมว่าจุดนั้นบางทีโฟกัสตรงนั้นอาจจะแบบผิด
ครับ
ไม่ตรงซะทีเดียวถ้าเกิดเราเป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้วเราต้องเล่นเพื่อพร้อมที่จะชนะ
ใช่ พร้อมที่จะชนะแต่อย่างเมื่อก่อนมันคิดนะเมื่อก่อนผมคิดแบบเราไปเรา พอแมตช์นี้เราได้เล่นแต่เราไม่พร้อมอ่ะ
อืม อืม
แล้วเหมือนเราไปเข้าร่วมอ่ะ
อืม
ความมั่นใจเราก็ไม่มีแล้วยิ่งพอเราไปเล่นเรายิ่งตกความมั่นใจก็ยิ่งหายเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม อืม
เฮ้ยแมตช์นี้เราไม่มั่นใจ สำหรับผมแล้วนะณตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่โปร ผมอยากจะไปเล่น2 week หรือ3 week
อืม
หยุดแล้วกลับมายืนซ้อมมันจริงๆใช่แล้วมันรู้สึกว่าเรากลับมายืนซ้อมยืนตีมันรู้สึกเราอยากจะกลับไปชนะอีกครั้งนึง
คือเลือก การตารางเลือกเลย อืม
แต่ถ้าเรายืนตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีดีมั่งไม่ดีมั่งดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมอยากให้แบบไปแล้วแบบ ชนะชนะชนะ
มันต้องมีลุ้นทุกรายการที่เราไปนั่นคือจุดมุ่งหมายที่เราไปแข่งรายการนั้น
ใช่ ถูกนั่นแหละครับ
อืมอืม
แล้วมันทำให้ร่างกายเรา 100%
ครับเข้าใจ ผมอยากให้ทุกคนได้ยินแล้วก็ฟังไว้ให้ดีชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการเป็นนักกอล์ฟอาชีพโฟกัสคือมันต้องมี winning mentality อยู่ข้างใน
ใช่ครับ
อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณจะมองว่าเป็นอาชีพเฉยๆก็คือผ่าน cut line ไปเรื่อยเลี้ยงชีพไปเรื่อยๆมันก็มองได้นะมันคืออาชีพอาชีพหนึ่งแต่ว่า
ถูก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 
ความประสบความสำเร็จจุดนั้นมันจะห่างไกลกันเหลือเกิน
ใช่ครับ
นี่คือรูปร่าง รูปแบบนะครับของนักกีฬาที่เป็นหนึ่งในตำนานกอล์ฟไทยพ
คีรับ
่โจ๊ก ชัพชัย นิราศเพราะว่าถ้าเกิดไม่มี mentality แบบนี้ผมเชื่อว่าวันนั้นน่ะมันก็คงไม่เกิดชื่อชัพชัย นิราศขึ้นมาบนหน้าประวัติศาสตร์กอล์ฟเหมือนกันขอบคุณพี่โจ๊กมากนะครับวันนี้ครับ
ใช่ ยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันครับขอโชคดีกับเอเชียนทัวร์แมตช์ล่าสุดด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ